มนต์น่ะเร็ว เอ้า ลือโอ้แต่ละคนฟังเพลงกันหมดเลย
สวัสดีครับ
เพลงย่องมาเพลงย่องมา มองไปขวัญมองไป
แค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัด
สะกิด เอา
ให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมอง
อย่ายิ้มดิ
สักวินาทีอยากเห็นหน้า แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาละเลงนิ้วมือลงบนเครื่อง
อย่ามองนี่ดิ
ไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างหลังต้องจบลงที่ฉันพระนมนิ้วมือทำ
เป็นไรอะพี่
โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสัก
เอาไหม มา เริ่ม
แต่ไม่อ้วน
เบาเบาหน่อยเบาหน่อย
เรื่อยๆ
พูดไปเลยพูดไป
เออนั่นแหละ
ไม่พอใจตีทีก็ได้นะ
คุยคุยนู่น
คุยไปคุยไปคุยไป
ก็ได้
มองหน้านะมองหน้ากันอย่ามองกล้อง
มองกล้องมองกล้อง มองกล้อง
จริงๆผมเป็นขี้อายแต่คุยกันเป็นพี่ชาย น่ารักอย่างคุณใครเป็นแฟนเขาคงพุ่งตายถ้าจีบกันให้วุ่นวายตะลึงตะลึงตึงตะลึงตะลึงตึงเต็มไทม์ไลน์